ดูเยอะนะ
เราลงรอบนอกก็ได้พี่รอบนอกรอบนอกให้มันให้มันยัดนี่ก่อน
<chuckles> มันมีปืนแล้วพี่ จริงปะเนี่ยเกมฮัลโหลหึประจำเลยนะ <chuckles> จีเจ็ด <chuckles>
เอ้าเหมือนกันเลยไม่มีปืน ได้แล้ว
ทำไมอ่ะ แค่บอกว่า Apex มันไม่ฮิตต้องโกรธขนาดนั้นเลยอะเกมหึก็มันไม่ฮิตจริงๆป่ะวะ
มาพี่มา
หึพี่กระตุกไปก่อนเลยเฮ้ยไหนอะ
เอาแตกข้างในอยู่ข้างล่าง
มีบนหัวเลยนะเฮ้ย
ระเบิดระเบิด
อุ้ยอุ้ยระเบิดระเบิด
โหระเบิดขึ้น
เมมแบบเฮ้ยแจ็คมีคนมาช่วยเพื่อนหน่อย
ผมโดนยิง
เฮ้ย
อยู่ข้างล่างนี่อยู่ข้างล่างขึ้นแล้ว
พอแตก
ตาย
มีคนจะตายแล้วหนึ่งพี่นี่เองมีไอ้นี่นะแฮมพอยกับไอเนี่ยกระสุนพี่น้อยมีหกสิบให้อะ
มีแม็กสองโอ้ว่าแล้วเก็บกระสุนไล่มานี่เอง
ไงต่อครับไงต่อเรา
นั่นน่ะสิ
ในเมืองไหนมีอะเมืองนู้นเหรอข้างหน้าเราอะ
เดี๋ยวขึ้นไปสแกนแป๊บ
โอเคได้เลย
มีแว็กนึกว่า
เฮ้ยมาแล้วเนี่ยล้มตัวหนึ่ง
โอ้ ลบ
ตัวเดียว ตัวเดียวหรือสอง
สองสองเมื่อกี้มีอีกตัวเนี่ยเพื่อนเจอ ตัวนั้นตายอย่างข้างล่างตายแล้วเนี่ย
ตายไปแล้ว ตายแล้ว
อ่าฮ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 ่าวายวาย <laughs> พี่ยิงแบบจิตสัมผัสไปเลยเนี่ย ตั้งนะโมสามจบ อุ้ย
เก็บมานั่งกันดีกว่า
อืมอืมเห็นด้วยเห็นด้วย แป๊บแป๊บ ทิ้งอะไรเดี๋ยวทิ้งระเบิด <laughs> ทิ้งระเบิด ไหนอะ ทำไมพี่ไม่เห็นนะ เฮ้ยแจ็คมีคนรู้สลิงเมื่อกี้ใช่ปะใช่แจ็คปะ
ผมผมผม
อ๋อโอเคโอเค
เอ้ามันหายไปแล้วอ๋อยังอยู่ยังอยู่
เออใช่พี่ก็จะพูดไงใช่ไหมมันหายไปแล้ว
ในถ้ำมีพี่ ยิงกันสนั่นเลย
อืม
แต่ผมวิ่งไปเก็บเอง
จริงเหรอ
วงน่าจะออกมาฝั่งนี้มั้ง
เฮ้ย น่าทำนี่หว่า ในถ้ำเหรอ ในถ้ำนี้ใช่ไหม
ใช่พี่ในถ้ำ
แอบดูได้ปะ อ๋อมันไปหน้าถ้ำแล้ว เอ้ยล่วงตัวไหนวะ อยู่ไหนอะปีนขึ้นหน่อยได้ปะ เฮ้ยทนาย
อย่างข้างบนยิงนะ
ทนายนู่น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 
มันวิ่งเข้าบ้าน
ระวังทนายบอลยิงนะ โอ้โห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  บนจะเคาะเราน่ะระวังเด้อ อุ้ยอุ้ยอีกตีหนึ่งอีกตีหนึ่งปาระเบิด อืม สองตีอ่ะฮัลโหล หมดอ่ะ หมดปุ๊บจะมีอีกตีป่ะ นั่น
แปดสิบแปดสิบ
มันอยู่บนบนเลยใช่ปะ อยู่ไหนอ่ะ
เดี๋ยวบนเนี่ย
อ๋อโอเค ต้องหาทางขึ้นวะเราบินขึ้นไหม บินไอเนี่ยพุ่งๆอะ ว้า
เอ้า
ไม่ใช่ไม่ใช่แซกไม่ใช่บินน้ำพุน้ำพุ
ผมลืมผมลืมดูน้ำพุพี่โทษที มันแหวกเหมือนกันมันแหวกเหมือนกันขึ้นตามขึ้นตาม
นี่นี่ เอาอ่ะ หนีอ่ะ
ไปทางไหนอะ
มันบินกลับที่เดิมทางเดิมทางเดิม เหลือตัวเดียวด้วยว่ะอ๋อมันลงน้ำพุมันจะบินต่อ หนีว่ะหนี <laughs> คืออะไรวะเนี่ย
เราจะตามมันจริงๆเหรอเหนื่อยแล้วนะ
มันจะบินอีกมั้งเนี่ยพี่ว่า
ไปแล้ว
เจออีกแล้วครับ
บินอีกแล้ว
มันขึ้นขึ้นบินไป
มันขยันบินนะ ได้ดิไป ไปนู่นเลยอะ น่าจะออกไอ้เมืองข้างหน้าเราแหละ เฮ้ยมันชุบเพื่อนได้ปะวะข้างหน้ามันแอบหลบตามมุมป่ะเนี่ยมีที่สแกนไหม <chuckles> อยากจะเจออะไรตัวนั้นอะอืมไหนวะไปไหนละมันเล่นสไนใช่ป่ะคือตัวนั้นอะ
ใช่พี่
ไม่มียังไม่มีใครเจอมันเลยวะ
เดี๋ยวก็เจอ
บินตามมันตั้ง
เดี๋ยวก็เจอ
บินตามมันตั้งนานมันก็ไม่เจอใครเลยเหมือนกันนะมันก็รอดมันไม่เจอใครนั่งแอบชัวร์ตรงนี้ดีไม่ดีมันอาจจะแอบอยู่ใกล้ๆเรา <chuckles> เสียงใครลูกสลิงเมื่อกี้อ๋อโหของดีจัดแจดพี่ถึงกับวิ่งกลับกันเลยทีเดียวเฮ้ยมังกรร้องอ่ะมีมังกรปะหรือพี่หูหลอนมันยังรอดอยู่เลยนะยังอยู่นะไอ้เทือนั่นน่ะเออ
We are inside the next ring. This is our stage.
เราเราไปดูตรงไหนเดี๋ยวเราจะอยู่ที่เดิมเหรอพี่รูดไอ้นี่ได้ปะขอบแดงน่าสนใจไหม
เดี๋ยวรอดูวงก่อนพี่
อือฮึ
นี่นี่นี่
อือ โอเควิ่งกลับแบบ ไม่มีตัวไหน
มัฟเขาให้วงเรา
เอาว่ะฟิวอะ <chuckles>
บนนี้อยู่ได้ไหมพี่ ใช่ปะ
อ๋อมันเจอแล้วนะตัวเดียว
ไม่ได้
เอาละเหลือตีเดียวละตอนนั้น เหลือตีที่ตรงนู้นอะ
มันต้องลงมาพี่
มันเก็บอะไรอะมันได้อะไรไปวะตับแดง ฟิวกอดแดง ได้สไน
ปั๊มก่อนพี่ปั๊มก่อน ก่อแตกเหมือนกัน
เหลือตัวเดียวเหรอ
สองตัวมะที่เห็น ปืนเคาะแทบจะทั้งหมดเลยมั้งน่าจะสองตัวปืนเคาะ ระวังนะรอมันลงมาก็ได้ มันต้องลงมาปะตรงนั้นอยู่ได้ปะ อยู่ได้หน่อยหนึ่งอะ เฮ้ย
เฮ้ย
สามตัวครบสามตัวครบ
พี่ขึ้นมาล่างหน่อยพี่ กดไปนะพี่กดไป สวยครับ
อุ้ย ความแบบ
เราออกได้ด้วยเหรอ
มันยังอยู่ข้างบนได้ปะ
ไม่ไม่ไม่อยู่แล้ว
เหมือนเหมือนจะมาฝั่ง อยู่บนนี้ เหมือนจะบนบนนู้น
อ๋อบนนั้นอยู่ได้นี่หว่า ตรงนั้นก็อยู่ได้นิดนึง ระวังเด้อระวังเด้อระวังเด้อ
วงวงบีบมันต้องโอ้อยู่ฝั่งนี้
มันเป็นตัวไหนอะลงมาดิ
ยิงตัวนี้ยิงตัวไหนก็ได้ให้มันเจ็บอ่ะ
มุมมันได้เปรียบเราอะแต่ เนี่ย เปลืองกระสุนจัดๆเลยอะยิงไม่ได้ไม่ถึง
ประจำวงไว้พี่ประจำวงไว้
ระวังทางข้างหลังนะพี่ว่ามันอาจจะโดดลงก็ได้ มือมันต้องมาว่ะ
หลังโดดหลังโดด
โดดแล้วโดดโดด
มาดีอะ
สามตัวสามตัวเนี่ย
สามตัว ตรงไหนตรงไหน
เอาตัวเดียวก่อนพี่เอาตัวเดียวก่อน ผมโดน
หืม ตายปะฟิวอะ
คิดว่าไม่ตาย
โห โอ้โห
อันติยังไม่ได้กลางนะ
พี่ยิงตัวนั้นจะล่วงอยู่แล้วแก